เดี๋ยวรุ่นใหม่มาออกเลย
อืม
แดงจริง
อันนี้ชื่อชื่อว่าฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มเวโรนา
เวโรนา
ใช่
เป็นที่พักโรงแรมรีสอร์ทด้วย
เวโรนา เออ
เมื่อก่อนข้างหน้ามันเป็น แบบร้านขายของสไตล์อิตาเลียนเนาะ
อ่า ร้านอิตาลี
แต่ แต่มันก็มาไปตามโควิด
ทำโควิดแน่นอน
โควิดพาไปก็ไปกับโควิดไม่กลับมาเลยโควิดหาย
เออ เก็บภาพเก็บของไปกันหมดเลย
<laughs>
โควิดทำเหตุ
โควิดทำเหตุนะ
ได้
อันนี้ก็ตั้งเป็นฟาร์มโคนมโดยเฉพาะเหรอ
ไม่ควรนะครับ
โคเนี้ย
ขายน้ำเชื้อรีดน้ำเชื้อขาย
อ๋อ
ได้
ผสมพันธุ์น้ำเชื้อนั่นเหรอ
น้ำเชื้อ
อันนี้ก็ใช้คนงานเยอะอยู่แบบนี้
งานนี้
อ้อเหรอ
ได้
เวโรนานะฮะวังน้ำเขียวแล้วเนาะ
เวโรนา เออ
ทับลานเข้าอุทยานแห่งชาติทับลานเข้าตรงข้ามนี้ใช่ไหม
ใช่ครับครับ
เคยมาสามครั้งแล้วผมลืมครับมารอบนี้หลงเป็นวันละวันเลย มาครั้งแรก ตลาดข้างหน้าเฟื่องฟูอยู่ครับมาครั้งสองหลังโควิด ล้าง กลับมารอบนี้ก็ยังล้าง
เอ้ยล้างหมด
แต่ที่พักรู้สึกเขาจะเขียนห้าร้อยผมก็เลยอยากรู้ว่ากระโจม
เออ
หน้าพักเท่าไหร่ ก็ก็ไม่แพงแต่ก็เขาก็ยังมีห้องหลายเรทหลายราคานะครับเป็นห้องพัก
ได้มีหลายราคาครับ
วันนี้ผมมาโชคดี อากาศดีมาก
หนาวมาก
หนาวหนาวจนจะสะบั้น
ก็
นะฮะลมก็แรง แม่บ้านเขาบอกว่าหนาววันแรกเมื่อวานหนาวนิดๆวันนี้หนาวมาก ข้างกระต่ายใจแข็งแรงอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันสายแล้วนะครับ สามโมง ไปดูบรรยากาศภายภายในฟาร์มนะครับผมว่า เขาก็มีจะมีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเลยนะครับ
ได้ ตรงนี้ก็
อันนี้ก็ jumping adventure
adventure โหนสลิงปีนหน้าผา swing rope รถ เอ ที วี
อ๋อ
ลูกบอลยักษ์พายเรือพยับ
อันนี้ต้องซื้อบัตรข้างในนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องซื้อต่างหาก
อันนี้เราเราไม่ชอบประเภทลิงลิงข้างๆเราก็ไม่เล่นนะ ไม่เคยเล่นด้วยอันนี้เป็นกิจกรรมปีนหน้าผานะครับเนี่ย
เขามีทุกฐานนะครับ
ก็มีทุกอย่างทุกฐาน
ใช่มีทุกอย่าง
เนี่ย ก็เป็น ที่พัก ที่อะไรด้วยหลายอย่างนะโซนหนึ่งความสนุกในใน
ลงไหม
ไม่ลงครับจะออกไปที่ที่จอดรถเลย
เออ
ลุงเขาพาพาดู เอ่อเขาเรียกอะไรนะกิจกรรมภายในฟาร์มเนี่ยถ้ามาครอบครัวเนี่ย
ใช่
ถ้าไม่เร่งไม่ร้อนนี่ก็เป็นกิจกรรมให้ทำเยอะเลย นะอากาศก็ดี อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดี สลอนตรงตรงนี้เมื่อก่อนเคยมา
ตรงนี้ก็เหมือนคาวบอย
เคยมาเมื่อก่อนเฟื่องฟูมากครับคนเยอะมากนะเป็นตลาดร้านค้า
ใช่ คาวบอยก่อนนี่คือคืน คนนี่เต็มหมดแล้วครับคนใหญ่นี่เดินกันในฝักไฟนู่นเลย
ใช่ เนี่ย ที่จอดรถนะ
ทีนี้ยาก
อ่า สมัยก่อนที่สร้างใหม่ๆ รู้สึกปีห้าเจ็ด
นี่โซนนี้ก็จะเป็นโรงแรมหมดเลยครับเนี่ย
ใช่เคยพักห้องริมทางโน้นตอนที่มันใหม่ๆ
ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร
<laughs>
<laughs>
อ่า มันจะเป็นที่ท่องเที่ยวมันมีเพิ่มมากขึ้นหรืออะไร
เดินข้ามสะพานนี้ไหม
อ่ามันเดินข้ามไปได้เหรอครับ
ใช่ครับมีคนเปิดประตูให้อยู่
อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้
เดินถ่ายรูปด้วย
ด้านหลังเวโรน่านะครับ ก็จะเดินลัดออกไปก็ได้เดินเที่ยวไปในตัว เพราะว่า ลุง จะนั่งรถออกข้างนอกเลยก็ได้ แต่ว่า เราจะเดินดูบรรยากาศเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ล้างครับ คนเนี่ยร้านค้าก็จะเต็มหมดเนี่ยนะอันนี้ ให้ดูความต่าง ก่อนในยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เนี่ยก็มีคนเดินตรงนี้จะเดินลัดออกข้างหลังนึงก็คือปั๊มแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมัน อืม ลองสระน้ำขนาดใหญ่ ตรงนี้เป็นโซนโรงแรม บรรยากาศที่ท่องเที่ยว ที่ เคยรุ่งเรืองเต็มไปด้วยผู้คนเมื่อครั้งหนึ่ง แต่หลังโควิดผ่านไป มันก็ สำหรับลูกค้าจมความและลูกค้าโรงแรม เขาเปิดยังไงอ่ะ เดี๋ยว พี่เมื่อกี้พี่เปิดยังไงอ่ะ นี่ โอ้แล้ว โอ้ ดีนะอยู่ใกล้เห็นไม่งั้นผมปีนข้ามเลยเนี่ย อันนี้เขาเขาจะมีปุ่ม ให้เปิดให้ปิดนะครับมันจะเปิดปิดไม่ได้นะ อัตโนมัติ สำหรับลูกค้า อันนี้ก็จะเดินลัดออกเลย บรรยากาศภายในเวโรนา นี่ครับเคยมาโดนเมื่อก่อนตรงนี้มันก็เต็มไปด้วยคนทั้งหมดนะครับ เต็มไปด้วยคนทั้งร้านค้าอะไรเต็มไปหมดตรงนี้ แต่นี่มันหายไปแล้วลมแรงมาก ลมแรงจริงๆ กับบรรยากาศ ถ่ายรูปสวยๆ เพื่อนฟรี ตรงนี้นะครับโอ้ยลม ยอด นี้ ออกจากเวโรนาแล้วนะครับ เวโรนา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 ทับลานทับลานครับ ข้างตับ แรงมาก